เฟนๆช็อก ดาราสาวจีนโผล่เที่ยวไทยครั้งแรก เจอเหตุยิงกลางพารากอน ช็อกติดอยู่ที่ชั้น 4 วันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ระทึกห้างพารากอน ใจกลางกรุงเทพมหานคร เมื่อเด็กอายุ 14 เดินถือปืนไล่ยิงผู้บริสุทธิ์ทั่วห้าง ทำให้มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตหลายราย ทั้งคนไทย จีน และเมียนมา ทางด้านแฟนคลับก็ตกใจไม่น้อย เมื่อทราบว่านักแสดงสาวชาวจีนชื่อดังอย่าง หยินกว่านฉี ที่มาเที่ยวเมืองไทย เธอได้เจอเข้ากับเหตุการณ์ดังกล่าว และต้องไปซ่อนตัวอยู่ที่ร้านขายกีตาร์บริเวณชั้น 4 ของพารากอน โดยเธอได้โพสต์ภาพและข้อความลงเวยป๋อแปลเป็นไทยว่า มาเมืองไทยครั้งแรกก็ติดอยู่ที่ชั้น 4 ของห้างเลย นี่เป็นเวลากว่าเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาช่วยนำทางพวกเราออกมา ขอขอบคุณพนักงานร้านกีตาร์ที่ให้พวกเราเข้าไปหลบด้วยค่ะ